คนเยอะมากทุกคน ดูดิ เนี่ยลืมนะ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายประธานในพิธีกราบพระรัตนตรัยถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์และกราบลาพระบาทบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวดีภิกขุเรียนเชิญครับ
ไปทางไหน เบอร์ก็มา ไปขยับไป คนเยอะ แกน่าจะลงน้ำพุ่นบ้าง อาเจ้าน่าจะออกทางหน้าพุ่นบอก
รถไปนี่เหรอ รถอยู่นี่
อย่าอม
ยาอมโบตัน
ท่านสาธุชนหันหน้าไปทางพระใหญ่ค่อยๆหันหน้าไปทาง
ไม่ใช่ลูกอมค่ะ หาไม่มีแล้วนะโบตัน
นะขอหน่อยขอหน่อยโบตันน่ะเอามาจากไหน
เอามาจากบริษัท
ท่านผู้ว่าจะกราบพระรัตนตรัย
โอ้ยขอบคุณค่ะขอให้ร่ำร่ำรวยๆอายุมั่นขวัญยืน
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์และท่านกราบลาครูบา
โชคดีปีใหม่มีโชคมีลาภเด้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ
เฮงๆปังๆนะคะ เขาก็เข้าใจว่าเป็นลูกอมเนาะบางคนเขาก็ไม่กล้าเอา
อะไร ใช่ไหม
เป็นยา เป็นยา คนมาตอนเช้าเนี่ยเป็นยากินเลยพี่
โอ้งั้นขออีกหน่อยได้ไหม
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งหมดตรง
ตรงตรงนะ
ทุกท่านก็ค่อยหันหน้ามาทางพระครูบาหันหน้ามาทางพระครูบา เชิญค่อยๆนั่งลงนะครับนั่งลงด้วยความสงบ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกราบลาพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร
แล้วเขานั่งแล้วเราก็ถอยอันนั้นออกถอยตะกร้าออก
อรัญญวาสี ท้ายสุดครับ
เดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็ยืนกันอยู่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็ยืน คนเยอะมากทุกคน
พิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานผ้าไตรพระราชทาน
คนเยอะคนเยอะ
พุ่มดอกบัวและเครื่องสังฆทานพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาถวายพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีภิกขุโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายสุรกิจหงส์ชัยเป็นประธานในพิธี ได้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วสาธุชนประนมมืออยู่กับที่ด้วยความสงบนะครับ
คนเยอะมากนะคะวันนี้ไม่ได้เจอครูบาบุญชุ่มเนาะแกจะกลับเมืองคงก่อนนะคะ แล้ว5 โมงเย็นจะมาส่งน้ำเนาะ ยายวันก็รอไม่ไหวนะ5 โมงเย็นนะคนเยอะ เยอะมากทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็โอ้โห เยอะ เยอะมาก คนเยอะ คนเยอะเยอะทุกคนดูสิ เยอะมากๆนะ เพราะ แกมีงานนะวันนี้ ทุกทีแกจะอยู่ทั้งวันเนาะแต่วันนี้แกมีงาน นะ คนก็จะกลับกันละ คนเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวไปเอาฟิล์มกับยายแก้วแล้วนะ <laughs>
หนึ่งสอง